เป็นไรกบๆอุ้ย มันไหม้ ไหม้ อุ้ย กรอบๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ส้มก็จะมาอบหมู 3 ชั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปอบนะคะ เราก็จะหมักก่อนนะ อันนี้หมู 3 ชั้นซื้อมาจากโลตัสนะคะ 1 แพ็คอย่างนี้นะ เราก็จะใช้ ส้อมเนี่ยนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มลงไปที่ตัวหมู จิ้มเลยค่ะ จิ้มไปเลย หมู ตัว เครื่องที่เราหมักนะคะ จะได้เข้าไปในเนื้อของหมูนะคะ อันนี้ลองทำครั้งแรกนะ มือมันก็จะดำนิดนึง แค่นี้ก็พอนะคะ เราก็จะ หมักนะคะ ส้มก็จะใส่ ผงชูรสค่ะนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ใส่เกลือนะ ใส่ผงชูรสไป เมื่อวานหมักไก่ไปแล้วอร่อยอร่อย แล้วก็ รสดีค่ะ ใส่รสดีไป เพื่อนๆจะหมัก ใส่แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีนี่ น้ำมันหอย นี่นะคะ ไปเลย ใส่น้ำปลานิดนึง เป็นน้ำ แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ โรยเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการคนค่ะ ไม่อยากใช้มือมันเลอะ ขี้เกียจใช้มือ นี่ใช้นี่แหละค่ะ คนเอาแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปอบ อบนี่ก็จะใช้เป็น ตู้อบเป็นแบบแก้วนะคะ ก็เค็มๆนิดนึง แต่ว่าถ้าไปทอดอะมันจะเป็นมันก็เลยเลือกอบเอานะคะ 3 ชั้น ตอนที่เราคนเราก็จิ้มไปด้วยก็ได้นะคะ ไปคนไป ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลง ตู้อบกันนะคะ เราหมักหมูนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็จะเอาหมู 3 ชั้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้ออบค่ะ นี่หม้ออบนี้เราก็เพิ่งอบไก่ไปนะคะ มันก็เลยมีร่องรอยการใช้งาน ไม่ได้ล้างเลย นี่ แล้วก็อบหมู เอาหมูไปวางไว้นะคะ นี่ ตั้งไว้เลย หมูกับไก่ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราใช้สัก 20 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เวลานะคะประมาณ 20 นาทีนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเรา ปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ หมุนเลยค่ะ 20 นาทีก่อน เดี๋ยวเราก็ อีก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่ครบ 20 นาทีนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ พลิก มันร้อนมากเลยนะคะ เลยต้องตั้งกล้องไกลๆค่ะ ร้อนมาก นี่ หมู 3 ชั้น เป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมันจะหยดไหม นี่ น่าทานมาก เดี๋ยวจะกลับเอาฝั่งนี้ขึ้นนะ 10 นาที นี้ได้ ดูดิ มันร่วงไปข้างล่างหนึ่งชิ้น ชิ้นโตๆมาก กับดักกับดัก อีก 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขึ้นเขียงค่ะ ต่อจะเป็นหลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ รอบ2เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด เว้ย มันจะไหม้ไหมเนี่ย โอ้โห เกือบไหม้เลยค่ะ แฮ่ เป็นไรกบๆ อุ้ย มันไหม้ ไหม้ อุ้ย อันนี้ นี่ชิ้นนี้ จึง เห็นไหม ไม่ไหม้ เดี๋ยวเราจะไปหั่นกันเลยนะคะ จะมาหั่นกันเลยนะ โอ้ย โอ้ยแข็ง อันนี้มันกรอบเลยกรอบ เหนียวอ่ะ โอ้ยเหนียว เอาเป็นว่าไม่ค่อยสำเร็จค่ะ
เสร็จแล้วนี่นะคะหน้าตา ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวนึกเมนูออกนะคะ จะมาลองทำใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชิมหน่อยชิมหน่อย